บพบแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับ ตอนเช้าๆวันนี้นะครับลักกี้นะครับแวะไปไหนอีกแล้ว พี่อ๋อ เฮ้เฮ้ แวะเข้ามาอีกแล้วนะครับหาของกินกับหลวงตานะครับ หลวงตาห้อยกล้วยไว้ให้แล้ววันนี้ ได้กินกล้วยนะครับ เจอกล้วยนะครับวันนี้เจอกล้วยกับหลวงตาอยู่นะครับได้กินกล้วยนะครับ หลวงตาฝากไว้นะครับห้อยไว้ให้ลักกี้เลยนะครับ <laughs> แวะเข้ามาหาหลวงตา ได้กินกล้วยแล้ววันนี้ หมดแล้ว มีกล้วยอีกแล้วนู่นนะครับหลวงตาให้อีกนะครับโอเคครับ <laughs> หมดแล้วครับหลวงตาบอกว่าหมดแล้วลูกไป หมดแล้วหมดแล้วแวะกินกล้วยทุกวันเลย
กล้วยทุกวันเลย
<laughs> ไปกลับได้แล้ว
กินจนท้องอึ่งเลยเก็บไปด้วยยัง
เก็บไปด้วยเก็บไปด้วยขอบคุณค่าหลวงตาก่อนขอบคุณค่าแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณครับครับผม ขอบคุณค่าอีกขอบคุณค่าอีกก่อนแล้วค่ะถอยไป <laughs> ไปไปไป มาเร็วมาเร็ว มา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  มากลับได้แล้ว <laughs> หมดแล้วหลวงตาบอกว่าหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว หลวงตาจะเก็บขยะแล้วมา มาเร็วมาเร็วไป ไปหมดแล้วไปต่อเดินต่อเดินต่อได้กินกล้วยด้วยนะครับวันนี้ก็ดีใจนะครับเรากินนะครับเนาะได้กินกล้วยกับหลวงตานะครับสองหวีเลยนะครับ <laughs> กล้วยหวีใหญ่เลยนะ ไปแล้วก็เดินต่อนะครับ ไปทางไหนต่อแวะกุฏิไหนอีกเนาะ <laughs> ก็แวะทุกกุฏิเลยนะครับลักกี้นะครับถ้าใดกินกล้วยประจำอยู่แล้วนะครับเนาะ เดินเล่นทุกวันนะครับ เดินมาหากินกล้วยกับหลวงตา ไปไหนอีกแล้ว แวะอีกแล้วแวะอีกแล้ว แวะไปไหน มาขออีก <laughs> หลวงตาไม่อยู่หลวงตาไม่อยู่หลวงตากุฏินี้ไม่อยู่นะครับเมื่อกี้นะครับได้กินกับหลวงตาอีกท่านหนึ่งนะครับเนาะ นี่ก็เคยกินนะครับผมแวะมาเหมือนเดิมนะ ไม่มีไม่มีนะครับไม่มีก็เดินต่อนะครับลักกี้ มาเร็วมาเดินต่อเร็วเร็วมามา มาเร็วมาเร็ว ไปไป มาเร็วมาเร็วมาเร็วมามามา มามา มาเร็วไป ไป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  นะ <laughs> นี่
วันนี้ห่วงเดียว
ห่วงเดียวหายปะเอ๊ะ ไปเล่นน้ำอย่าเล่นน้ำลูกอย่าเล่นน้ำ หิวน้ำหรือเปล่า
มีปลา
<laughs> มีปลา ไปเดินต่อ เบนมา มากินกล้วยเร็วมา นี่กล้วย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 มากินกล้วยเร็ว มากินกล้วยเร็วมากินกล้วยกับหลวงพี่เร็ว ขอบคุณค่าแล้วค่าสวย ขอบคุณค่าค่าแล้วค่าสวยแล้ว
เอากล้วยเลย
ขอบคุณค่ะ ได้กินกล้วยแล้ว <laughs> ดีใจนะ
หมดแล้วลูกมีแค่นั้นแหละ
เอามีแค่นี้นะครับมีแค่นี้นะครับ
เอาลูก
ถอย
หมดแล้วลูกหมดแล้ว เอาเสียงเสียงเสียงลูกเสียงเสียง
ครับผม
เสียง เสียง
อีกแล้วนะครับตอนนี้นะครับแวะอีกแล้ว <laughs> แวะเคยได้กินนะครับเคยจะกินนะครับ ถูก่อนขอถูรอกินอะไรนะรอกินส้ม หลวงพี่ให้กล้วยนะครับ วันนี้นะครับป้อนกล้วย น้องลักกี้เลยนะครับ วันนี้ครับผมเนาะ
เอาลูกเอา
อร่อยลูกอร่อยมากเลยนะครับ วันนี้นะครับผมเนาะ
มะขามกินไหมมะขาม
มะขามก็กินครับหลวงพี่
มาแล้วลูก
หมดแล้วหมดแล้วขอบคุณค่าก่อนค่าสวยแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับผม
หมดแล้วลูก
หมดแล้วถอยลูกได้กินแล้วตอนนี้นะครับเนาะกินเยอะเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมได้กินเยอะเลยนะครับลักกี้แล้วไปจะเอายางรถไปด้วยหรือเปล่าเอาไป <laughs> ไม่เอาไปก็ไม่ได้แล้วกลัวหายอีกนะครับ ไป เดินต่อเดินต่อออกกำลังกายตอนเช้าๆนะครับทุกเช้าเลยนะครับเนาะ เดินไกลซะหน่อยนะครับ วันนี้ เดินเล่นสักไกลเลยนะครับแต่อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับกินน้ำอาบน้ำเสร็จก็พาน้องเดินเล่นนะครับ ผมออกกำลังกายทุกๆเช้านะครับประกวานก็ มีเวลาตอนเช้าๆก็พาน้องนะครับ ออกเดินเล่นนะครับเนาะ ไม่ให้อยู่กับที่มากนะครับ ผมก็ถ้าเรามีเวลาก็ พาน้องออกเดินเล่นแบบนี้ทุกเช้านะครับผม วันนี้โชคดีหน่อยนะครับลักกี้นะครับได้กินกล้วยซะเยอะเลยนะครับกับหลวงตาและหลวงพี่นะครับเมื่อกี้นะครับเนาะ ท่านให้กล้วยน้องกินเยอะเลยนะครับ <laughs> เอ็นดูลักกี้นะครับ เดินเล่นทุกวันนะครับ ทางนี้นะครับผมเนาะ แวะอีกแล้วแวะอีกแล้วจะเอาอะไรอีกเนาะ ไม่มีอะไรแล้วลูกตอนนี้นะครับ หมดแล้วตอนนี้นะครับ <laughs> ไปไปไปเดินต่อเดินต่อ มีรถแอบรถด้วย ไปลูกไปไป วันนี้อร่อยเลยนะครับ วันนี้นะครับได้กินตั้งเยอะเลยนะครับ ตักลักกี้ก็จะแวะทุกกุฏิเลยนะครับ เพราะว่าหลวงตาและหลวงพี่ท่านก็เอากล้วยไว้ให้นะครับเนาะ ตอนนี้ก็วิ่งไปนู่นแล้ว ไปหาอะไรลูก หาอะไรเนาะ มีอะไรมีอะไร บอกว่าขอถูหน่อยนะครับ ขอถูก่อน หาคันรู้สึกว่าจะคันแล้วตอนนี้ ขอถูก่อน ขอถูก่อนได้เลยนะครับ ถูก่อนลักกี้ เอาถูหายคันก่อนเนาะ จะได้เดินต่อนะครับ เอาถูเสร็จหรือยังเนาะ ใกล้เสร็จหรือยังจะได้เดินต่อลูก มันมากเลยนะครับ ไปต่อได้แล้ว เอา จะเอาอะไรเนาะยังไม่อิ่มนะ ได้กินกล้วยกับหลวงตาเมื่อกี้นะครับ แล้วหลวงพี่นะครับ ท่านก็นู่นขาเขี่ยมาทำไมนู่น ดูนะครับ <laughs> เอาจะกินน้ำหรือเปล่า หิวน้ำไหมหิวน้ำ จะเปิดน้ำให้ ตักแล้ว อ่ะกินน้ำแล้ว กินน้ำไหมกินน้ำ กินหรือเปล่าน้ำนะ ไม่กินไม่หิว จะเอาอะไรเนาะ ตัก กินน้ำเลยลูกตักเอาลองเอา หิวน้ำ เอาตักกินเองเลย เอาพอหรือยัง ตักเร็ว พอแล้วตอนนี้พอแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดินต่อนะครับออกกำลังกายต่อนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม